Hello สวัสดีค่ะ Welcome to my English classroom ยินดีต้อนรับห้องเรียนภาษาอังกฤษของเรานะคะ เชิญเข้ามาข้างในเลยค่ะ ในห้องเรียนภาษาอังกฤษของเรานะคะ ก็จะมีคำศัพท์มากมาย เพื่อให้นักเรียนได้ใช้จริงในชีวิตประจำวัน เช่นคำนี้ค่ะ Never mind Never mind Never mind แปลว่าไม่เป็นไรนะคะ นอกจากคำศัพท์ที่เราจะมีทั้งหลายแล้ว ห้องเรียนของเรายังตกแต่งตามเทศกาลต่างๆอีกนะคะ เช่น วันคริสต์มาสค่ะ นี่ค่ะ Santa Claus Christmas tree หรือแม้แต่ Snowman นะคะ นอกจากห้องเรียนเราจะตกแต่งแล้ว เรายังมีมุมพิเศษสำหรับนักเรียนอีกค่ะ ตามมาค่ะ ในมุมพิเศษนี้นะคะ เราจะมีทั้งมุมรักการอ่านเพื่อให้นักเรียนที่ชอบอ่าน และมุมของเล่นเพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายในเวลาหลังเลิกเรียนหรือเวลาว่างของนักเรียนในแต่ละวันนะคะ กิจกรรมการเรียนภาษาอังกฤษของเราเน้นให้นักเรียนมีทักษะในการฟัง พูด อ่าน และเขียนนะคะ English is fun ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษให้มันๆ มาเรียนกับครูฟางนะคะ ขอบคุณค่ะ